สวัสดีครับสำหรับตัวอย่างนี้โจทย์เขาบอกว่าที่ระยะห่างจากหลอดไฟ 10 เมตร มีความเข้มแสง 50 วัตต์ต่อตารางเมตร จงหาความเข้มแสงที่ระยะ 30 เมตร กำหนดให้ความเข้มแสง I พิมพ์ใหญ่เนาะแปรผกผันกับระยะห่าง d พิมพ์เล็กยกกำลังสอง ก็เขียนสมการแปรผันก่อนนะครับ ก็จากโจทย์ ให้ I แปรผกผัน กับระยะห่าง ยกกำลังสอง ก็ อย่างนี้เนาะ I แปรผกผันกับระยะห่างยกกำลังสองก็คือ I แปรผันกับเศษ1ส่วน d กำลังสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นให้ k เป็นค่า คงตัวการแปรผัน เพราะนั้นเราเลยได้ว่า I เลยมีค่าเท่ากับ k ส่วน d กำลังสองเนาะเปลี่ยนเครื่องหมายแปรผันเป็นเท่ากับก็เติม k เข้ามาเพิ่มเข้ามาคูณกับเลขเดิม ทางขวา ก็ นี้ จากโจทย์ แทนค่า I เท่ากับเท่าไหร่50 วัตต์ ต่อตารางเมตรแล้วก็ ระยะห่างจากหลอดไฟ10 เมตรเนาะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ทีแรกหลอดไฟ10ยืนห่าง10 เมตรความเข้มแสง50 วัตต์ต่อตารางเมตร เพื่อจะได้หาค่า k ว่ามีค่าเท่าไหร่แล้วค่อยไปแทนในอีกครั้งหนึ่งตอนหลังเนาะ ก็เลยได้ว่า50ตัวนี้มีค่าเท่ากับ k ส่วน d กำลังสองก็คือ10กำลังสองได้เท่าไหร่ครับก็ได้101เนาะ เพราะฉะนั้น k ก็เลยได้เท่ากับ 5,000 นั่นเอง 5,000 วัตต์เนาะ เอาหน่วยไหม <laughs> เดี๋ยว 5,000 วัตต์ วัตต์เดี๋ยวจะ เขียน W เฉยๆก็ได้นี่หว่า โอเค ทีนี้ จากโจทย์อยากรู้ว่าอะไรครับ ดังนั้น แทนค่า โอ้ยยังไม่ได้สรุปสมการเลย เพราะฉะนั้น i เลยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเมื่อ ก็คือได้เท่ากับ 5,000 ส่วน d กำลังสองนั่นเองเป็นสมการอันนี้สมการที่1เนาะ อันนี้ก็เป็นสมการที่2ดังนั้น แทนค่า D เท่ากับ 30 เมตร ลงในสมการที่ 2 ก็จะได้ค่า I เป็นคำตอบที่โจทย์ต้องการนะครับ ก็ได้ I เท่ากับ 5,000 ส่วนด้วย 30 กำลัง 2 ก็ได้ 900 เนาะ ตัดเลข ได้ 339 ตัดเลขก็ได้ 50 ส่วน 9 50 ส่วน 9 ตัดต่อเนาะ ก็ได้ 5.56 ประมาณนี้เนาะ วัตต์ต่อตารางเมตรนั่นเอง หรือเขียน W เฉยๆต่อตารางเมตรก็ได้เนาะ ได้หมดได้หมด <laughs> โอเคเนาะ ก็ธรรมดาแค่โจทย์มันมาเหมือนฟิสิกส์แค่นั้นเอง แต่จริงๆแล้วเขากำหนดสมการมาให้ในคณิตศาสตร์ก็เลยกลายเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ไปเลย เรื่องการแปรผันกับแปรผกผัน วันนี้ก็แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ